เจ้าวันนี้แต๋วกับไอ้ไผ่นะเจ้าเนาะเราอยู่ที่บริษัทนิ่มลีสซิ่งจำกัดเจ้า
ครับผม สาขาขัวแดงตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าวันนี้เราอยู่กับผู้โชคดี
นี่ครับผม
นี่ไง ด้านหน้าของเรา
ผู้โชคดีครับผม
รถจักรยานยนต์ Honda Wave 125i
Honda Wave 125i นะครับ
มูลค่ากว่า 60,000 บาทนะเจ้า
ครับผมผู้โชคดีตอนนี้อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ
เจ้า เจ้า แม่ละเจ้า
รับรอยยิ้มแห่งความสุขและความสดใสนะครับผม
เจ้าเราสองคนขออนุญาตสวัสดีเจ้า
นะฮะ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ้า
ครับ ครับผม
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะเจ้า
ครับผม ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทัพพวรพรอ่อนตะวงนะเจ้า ชื่อเล่นอ้อ อายุ 45 ปีค่ะ อาชีพนะคะ รับราชการค่ะ อยู่ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
โอ
ครับผม
้
ครับผม
ยินดีแหมกำนึ่งนะเจ้าเนาะ
ครับผมยินดีนักๆนะครับผม
เจ้า
ยินดีตัวนักๆนะครับเนาะครับผมครับ
แม่แล้วเนาะผู้โชคดีของเราอยู่ที่แม่ฮ่องสอน
แม่นละฮะ ครับผม
ครั้งแรกจำได้ก่อ
ครั้งแรกที่อำเภอแม่เสลียงจังหวัด
เจ้า แม่ฮ่องสอนเหมือนกันแล้วก็วันนี้ก็ครั้งที่4ก็มาอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเหมือนกันนะเจ้า
แม่ฮ่องสอนเช่นเดียวกันนะฮะครับผม ครับผม เป็นครั้งที่ 4
แม่แล้ว
ของซีซั่น1นะฮะครับผมก็มาลงที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะ
เจ้าเนาะ เจ้าเจ้าอยากจะถามความรู้สึกว่าตอนที่โทรไปนั่นกำลังนี่อย่างอยู่เจ้า
อ๋อค่ะ
ครับผม
เจ้า
ที่มาได้รับสายวันนั้นก็เพราะว่าติดภารกิจทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ค่ะ
อ๋อเจ้า
อ๋อคือ
เจ้า
แต่
โทรศัพท์เนี่ยคือเปิด
อ่า
เปิดค่ะ
แต่ว่าปิดเสียงไว้
เจ้า
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วมาฮู้ตัวแหมกัมตอนไหนคะว่าเป็นผู้โชคดี
แต่ ตอนที่น้องๆที่สาขาเปิ้นไปตามที่บ้านเจ้าเปิ้น
อืมเจ้า
อ๋อ
ก็บอกว่าเออเนี่ยโชคดีได้รับ
ครับ
เจ้า
รถนะคะอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
ก็เลยฟังเข้าไปดูใน Facebook
ครับ
แล้วก็เป็นชื่อต่อเก่าแต่ค่ะ
ไป ดูย้อนหลังกับเจ้า
อ๋อ
ใช่ค่ะ ไปดูย้อนหลังค่ะ
เจ้าเจ้า
จื่อที่ประกาศออกในการถ่ายทอดสดวันที่ลูกค้าไปย้อนดูประกาศชื่ออะไรครับขอบอกครับครับผม
เจ้า
ชื่อนางสาวทพวรพรอ่อนตะวงค่ะ
ชัดเจนนะครับเนาะชัดเจนครับผม
ชัดเจนค่ะ
แล้วหลังจากนั้นฮู้ว่าได้แต่นี้เป็นอย่างไรบ้างคะความรู้สึก
อ๋อก็ ตอนที่น้องเปิ้ลไปบอกนะก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ
เจ้า
แล้วก็ญาติญาติที่เปิ้ล
เจ้า
ได้ดูเปิ้ลก็โทรมาบอกเนี่ยค่ะ ก็ตื่นเต้นวันนั้นก็คือเฮ้เลยค่ะค่ะ
เจ้า เออเฮ เนาะการันตีว่าได้แต่
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วอยากจะถามว่าเป็นลูกค้าของบริษัทนิ่มลีสซิ่งมาเมินหรือยังเจ้า
เป็นลูกค้ามานานแล้วค่ะถ้าแบบ
อืม เจ้า
ต้องการใช้เงินด่วนก็มาที่นี่ค่ะ
เจ้าเจ้า
ครับผม
เป็นลูกค้ามานานแล้วค่ะ
เจ้าแล้ว
ครับหมายถึงว่าคือคิดถึงเรื่องการให้บริการสินเชื่อก็คิดถึงที่นิ่มลีสซิ่งของ
เจ้า
ใช่ค่ะก็
เราเลยนะฮะ
เจ้า
ใช้บริการที่นี่ตลอดค่ะ
อ๋
ที่สาขาขัวแดงนี่นะ
ไม่ได้ใช้ที่อื่นใช่
อ
ครับเนาะครับผม
ใช่ค่ะ
พอจะจำได้ก็ค่ะประมาณกี่ปีเจ้า
อ๋อ น่าจะไม่ต่ำกว่า5 ปีแล้วค่ะค่ะ
โอ้เจ้าเนาะ
ต่ำกว่า5 ปี
5-6
5
นะครับเนาะ
ปี
ปี
ครับผม
แล้วค่ะค่ะ
แล้วนะเจ้าเนาะบริการเป็นยังไงพ่องเจ้า
ครับผม
น้องเขาบริการดีค่ะ ประทับ
เจ้า
ครับผม
ใจค่ะ
เจ้า
ประทับใจนะครับเนาะ
เป็นกันเองค่ะ
เจ้าแล้วก็อยากจะถามว่าเงื่อนไขต่างๆที่ทำร่วมกิจกรรมเนี่ยยากกว่าเจ้า
<laughs> ค่ะ จริงๆแทบจะไม่รู้เลยว่า
เจ้า
<laughs> น้องเปิ้ลส่งชื่อไปแต่เพียงแต่ว่าน้องเปิ้ลตอนที่เขามาเป็นลูกค้าเปิ้ลก็
เจ้า
add ไลน์ add อะไรบอกเราว่าเออเนี่ยจะเอาชื่อไปชิงโชคนะ
อ๋อ
ถ้าเราจ่ายตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า เจ้าเจ้า
ครับผม
เอาก็ เฮาก็ไว้ใจน้องเปิ้ลเฮาก็บ่ได้อะไรอย่างเลยค่ะ
เจ้า
แล้วก็เปิ้ลก็ส่งชื่อเฮาไปแล้วได้จริงๆนะคะ
ได้แบบงงๆ
ได้แบบฟุ
ได้แบบงง
ได้แบบงงๆแต่การันตีว่าได้แต่นะ
กๆด้วย
ๆได้แท้ได้จริงนะที่เห็นอยู่
เจ้า แล้วเขาเดินทางมาจากเชียงใหม่มามอบคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่เลยเจ้า
แม่ละ นี่แหละครับนะครับเนาะจากที่ว่าลูกค้าของเฮาคุณอ้อนะครับเนาะเพื่อนก็เป็นลูกค้ากับทางบริษัทนิ่มลีสซิ่งจำกัดโดยเฉพาะสาขาขัวแดงที่นี่
เจ้า เจ้า แม่แล้ว
เจ้า
มาหลายปีแล้ว
เจ้า
ค่ะ
หลายครั้งด้วยกันนะครับ
เจ้า
ค่ะ
ผมก็ถือว่า เป็นลูกค้า ที่เปิ้ลมีวินัยในการชำระ
แม่แล้วแม่แล้วเจ้า
นะครับในการชำระ ดีมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละรางวัลที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือสมควรได้รับแล้วนะครับผม
แม่แล้วเนาะ เรียกว่าสมควรกับคุณค่าที่คุณได้รับคู่ควรกับลูกค้าอย่างแท้จริงนะเจ้าเนาะอยากจะเชิญคุณอ้อเนาะเชิญชวนลูกค้าคนอื่นๆนะคะมาร่วมกิจกรรมนะคะกับบริษัทของเรานะเจ้า
ครับผม แม่นละฮะครับผมครับผม
ค่ะ
เจ้า
ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าที่มาเป็นลูกค้าของบริษัทนิ่มซี่เสงนะคะถ้าเราคุณจ่ายตรงคุณก็จะมีสิทธิ์แบบนี้ค่ะ
เจ้า เจ้ากับแคมเปญใจดีมีโชคมอบโชคใหญ่แทนคำขอบค
ค่ะ ดีมีโชค มอบโชคใหญ่แทนคำขอบคุณ
ุณ
ครับผม
ใจดีมีโชคมอบโชคใหญ่แทนคำขอบคุณเฮ้
ใจดีมีโชค มอบโชคใหญ่แทนคำขอบคุณ เฮ้ ครับผมโชคดีครับ
ค่ะ